สวัสดีทักทายกันด้วยนะครับ วันนี้กลับไปอยู่กับผมเปิร์สายเปย์ฮะ แน่นอนครับขึ้นชื่อว่าเปิร์สายเปย์อยู่ในเรื่องราวของบาคาร่าเหมือนเดิมสำหรับใครที่ติดตามมันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะเดินเงินกัน ในทุน สามหมื่น บาท แล้วก็ทบเป็น สาม หางนะครับ โดยการใช้เงิน ไม้ละ สี่พัน นะครับ สี่พัน แปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไพ่ห้องหนึ่งห้องสอง ห้องสองอยู่ท้ายคอร์ดนะครับ ห้องสามนี่ก็ท้ายคอร์ดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องหนึ่งแล้วกันครับ ตอนนี้สม่ำเสมออยู่ฮะ กราฟนี่วิ่งเป็นมังกรแดงยาวเลยนะครับ อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาฮะ เข้ามาก่อนเลยครับ มารอดูในห้องเลย ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกันนิดนึงครับ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยฮะ มีอะไรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้อาจจะเงียบหน่อย วันนี้ก็เฮียขอปิดเพลงแล้วกันฮะ เพราะว่าล่าสุดโดนเรื่องลิขสิทธิ์ไป เวลา ทำวิดีโอขึ้นมาแล้ว คลิปมันโดนลบ มันโดนลิขสิทธิ์เพลงนะฮะ อันนี้ก็อ่ะ ลองแบบแบบกันเงียบๆแล้วกันนะครับ เล่นเงียบๆ นั่งเงียบๆดูก็ได้วันนี้ อ้าว มา ตอนนี้นะครับ เขาไพ่เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับ ต้องดู ที่น่าสนใจคือกราฟไพ่ด้านซ้ายล่างครับ ถือว่าวิ่ง ถือว่าสม่ำเสมอไหม มันก็ยังไม่นะ แต่แถวนี้ก็ยังเริ่มเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราจะลองย้ำสีแดงไปก่อนแล้วกัน ลองดูนะครับ เพราะว่าสแตทถือว่าน่าสนใจครับ อ้าว เปลี่ยนชิปก่อน สี่พัน ครับ ไม้แรกฮะ กัดไปที่แดงครับ เพราะว่าแดง
No more bets.
ดูนะครับ สถิติน้ำเงินเนี่ยมันตัดเกมเดียวแล้วเปลี่ยน เกมเดียวแล้วเปลี่ยน เราลองเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า มา โอ้โห ทรงมาอย่างนี้ โดนเก้าครับ อ่ะ ต่อครับ ไม่ต้องซีเรียสนะตอนนี้นะครับ ลองย้ำสีแดงไปก่อนฮะ สถิติในห้องถือว่าแนวโน้มทางด้านสีแดงนะครับ ลองดูนะ เนี่ย แดง สิบหก เกม น้ำเงิน เจ็ด นะครับ เกมนี้ถ้าน้ำเงินออกน้ำเงินอีก เราไปตามเกาะมังกรเกมหน้านะครับ เพราะว่าทรงไพ่มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนจากตอนไหนนะครับ มันเริ่มเปลี่ยนจากมังกรแดงแล้วมาน้ำเงิน แล้วขึ้นเป็นแดงแค่สามเกมนะครับ มันไม่ใช่ทรงเดิม ถ้าทรงเดิมมัน ต้องขึ้นเป็นน้ำอ่า
No more bets.
เป็นแดงถึงแปดเกม อันนี้คือถ้าไพ่มันเป็นทรงเดิมนะครับ ที่เฮียพูด เออ พอมันเปลี่ยนทรงปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนตามนะ เขาเปิดคู่สองครับ เราแต้มเดียว หกไปเลยหมวย แม่งเจ็ดว่ะ เออ เราหกจริงๆ หกแต้ม สุดยอด อ่ะ เดินเงินครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องยากฮะ อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าทรงไพ่มันเปลี่ยนแบบนี้ เราเกาะกระแสน้ำเงินไปนะครับ แล้วก็ดูให้ดีนะครับ มันจะมีช่วงที่ เอ่อ เอาแพงหมดเลยแล้วกันครับ เทหมดหน้าตักเลย ออินเลยไม้นี้ จริงก็ต้องแทงแค่หมื่นหกนะครับ แต่ว่ามันมีเศษด้วยก็ใส่ออินไปฮะ ดูนะ ครับจังหวะที่เฮียพูดว่าไพ่มันเปลี่ยน
No more bets.
ทรงมันเปลี่ยน แล้วลองมาดูกันว่าเนี่ยมันเปลี่ยนจริงไหม เออ เปิดหน้าเก้าครับ คู่เก้าป๊อกแปดฮะ บวกแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยเราดูนะครับทรงไพ่มันเปลี่ยนเราต้องเกาะกระแสให้ทันนะครับแล้วเราต้องดูว่าถ้าเกมหน้าเฮ้ยยังไม่เป็นแบบที่เราบอกไม่ที่เราวิเคราะห์แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไพ่มันมาทรงนี้นะครับเราลองเกาะแบบนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้ดีกว่าเราลองวิเคราะห์ทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วกันครับการอ่านเค้าไพ่ เฮียสอนเป็นพื้นฐานนะครับอันนี้คือพื้นฐานทุกอย่าง แต่ว่าเราดูแค่จังหวะมันเปลี่ยนให้เป็น ดูจังหวะการเล่นให้ถูกต้องแค่นั้นเองครับง่ายๆหลักการอ่านเค้าไพ่ครับคือการจับสังเกตฮะ เออตอนนี้หลักสูตรตรงนี้คือ
No more bets.
เอาตรงนะไม่มีใครมาสอนพวกเองหรอกพูดตรงนี่มีแค่เฮียเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่ามีแค่เฮียเปิร์ดนี่แหละมานั่งงุมแล้วก็นั่งสอนให้พวกเองเนี่ยดูนะครับจับสังเกตเอา อ่าดีไม่ดียังไงลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูก่อนนะครับแล้วค่อยมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์อ่าก็ได้นะครับ อ่าเปิดมาตอนนี้มังกรน้ำเงินไหลยาวนะสถิติน้ำเงินตอนนี้ดันนะครับต้องระวังตอนนี้ด้วยเพราะว่า มันดันก็จริงแต่เกมที่ห้าเกมที่หกมีโอกาสตัดสูงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราอยู่ในแดนทบนะเราอยู่แดนทบเราจะขอลองเดินอีกครั้งครับ เออขอเดินอีกครั้งแล้วกันครับบวกมาเมื่อกี้เนี่ยมาที่สอง การเล่นทบนะครับคุณไม่จำเป็นต้องหวังกำไรเยอะมากมายอะไรเอาแค่ว่า พอกินพอ เที่ยว
No more bets.
แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะไอ้นี่ยังไงนะเมื่อกี้เนี่ยเฮียเดินวางเดิมพันหมดแล้ว คือจริงตอนนี้เฮียสามารถถอนได้แล้วนะครับนี่คือการเล่นทบมันได้เปรียบตรงนี้ว่า คุณถ้าคุณทบไปไม้สามคุณมีโอกาสได้ได้ถอนแล้วเข้าใจใช่ไหม คือคุณไปไม้สามไม้สี่แน่นอนคุณทำ turnover ครบแล้ว สามารถถอนได้เลย ก็อยู่ที่ว่ากำไรคุณคุณพอใจแค่ไหนนะครับอย่างตอนนี้เฮียเมื่อกี้มาสามหมื่นเฮียบวกนั้นหนึ่งหมื่นเมื่อกี้นะแต่ว่าตอนนี้โดนไปแล้วหนึ่งไม้ไม่เป็นไรครับเกาะกระแสเดิมก่อนนะครับไพ่ตอนนี้ออกสีเดิมย้ำนะ ให้ดูแถวตรงนี้นะครับตอนนี้ออกสีเดิมย้ำก็ยังอยู่ในแดงนะครับเกมนี้ ทรงไพ่มันยังไม่ได้ไปปิงปองนะครับแล้วก็เพราะว่า stat สองครั้งล่าสุดเนี่ยมันขึ้นแดงก็เป็นแดงเห็นไหมแดงก็คือย้ำมีเกมที่สองน้ำเงินก็มีเกมที่สองเกมนี้ลองตามดูก่อนนะครับเกาะเค้าไพ่แบบนี้ไป
No more bets.
อ่าถ้าทรงเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเราก็ยังย้ำสีเดิมนะครับเพราะว่าถ้าไปปิงปองแล้วก็ต้องย้ำ อ่าเปิดบล็อกเก้าครับเห็นไหมเกมที่สองยังออกอยู่นะครับตามเลยครับเกาะกระแสไปก่อน เกาะไพ่มังกรไปก่อนครับห้องนี้มังกรยังถือว่าวิ่งฮะ เดินต่อครับ สามหมื่นเนี่ยเฮียขอหกหมื่นหกหมื่นเศษ ก็โอเคแล้วนะครับวันหนึ่งคุณมาเนี่ยเอาง่ายรอบหนึ่งเนี่ยกำไรคุณเท่าตัว คุณสบายแล้วเล่นสามหางนะครับบวกเจ็ดแปดไม้ถือว่ากำไรแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปฝืนเล่นต่อเล่นทุกอย่างนะครับการพนันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายนะครับแล้วคุณยึดวินัยของคุณให้ ดีแน่นอนครับคุณหาเงินกับตรงนี้
No more bets.
มันไม่ใช่เรื่องยาก เออ อันนี้เฮียก็สอนให้วันต่อวันนะครับ บอกเลย เปิดป๊อกเก้าอีกครั้งครับ stat ครั้งล่าสุดถือว่าไม่สวยนะครับ ไม่สวยยังไงนะ เพราะว่าสามเกมแล้วมันตัดมังกรแดงนะ แต่ลองไม่เป็นไรครับ ลองวิ่งไพ่มังกรคู่ไปก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นมังกรแดงห้าเกม เราก็ลองลุยไปก่อน อ่า เห็นไหม ลอง ลองเกาะไปก่อนครับ ลองเกาะกระแสไปก่อน แล้วพอไพ่เปลี่ยนเราค่อยมาดูว่ามันเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนนะครับ เฮียสอนไปแล้วนะว่าวิธีดูไพ่เปลี่ยนดูยังไง ย้อนกลับไปดูนะครับ เฮียจะพูดเสมอว่า เฮ้ย ไพ่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ ลองไปย้อนดูนะครับ แล้วก็เอาเขาไพ่เนี่ย อันนี้คือ ประสบการณ์นะครับ
No more bets.
ส่วนหนึ่งเลยคือประสบการณ์ อยากรู้ว่าประสบการณ์ที่เฮียใช้เล่นตรงนี้เล่นยังไง ทักเข้ามาหาเฮียก็ได้ครับ ในแอดขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ แอท เอช แอล เอส สองเจ็ดเก้าห้า ไอ เข้ามาพูดคุยก่อนก็ได้ครับ สำหรับใครที่อยากจะดูตรงนี้ เออ อ่ะ เขาไพ่มาตอนนี้นะครับ ยังวิ่งทรงเดิม ทรงเดิมคืออะไรนะครับ เราดูจาก stat ล่าสุด นี่ฮะ ทรงเดิมคือแดงที่สามเกมแล้วตัด อ่า มันเข้าทรงเดิมนะทรงล่าสุด แต่ถามว่าทำไมเมื่อกี้ยังตามอยู่ เพราะสถิติแดงก็ถือว่าสนใจ บวกกับว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไพ่มังกรคู่ อ่ะ พอตอนนี้ไพ่เปลี่ยนครับ เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับ stat สีตอนนี้มันย้ำที่เดิม อ่า มันย้ำ มันมีสีเดิมเสมอนะครับ เราก็จะลุยเลย เออ อ่ะ นี่ครับ ย้ำน้ำเงินนะฮะ
No more bets.
ก็ยังเกาะอยู่ pattern มังกรนะครับ เปิดหน้าเจ็ดแต้มฮะ เรายืนเจ็ดครับ โอ้โห ทายเกม เอาละฮะ สังเกตหรือเปล่าครับ เฮียจะบอกแล้วว่าถ้าไพ่เปลี่ยนเนี่ย ต้องดูที่ช่วงทายเกม ช่วงทายเกมมาจะเป็น มันเป็นสัญญาณที่เริ่มบ่งบอกแล้วว่าไพ่มีโอกาสเปลี่ยนสูง ช่วงทายเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินนะฮะ ตอนนี้ขอเดินไปฝั่งปิงปองเลยแล้วกัน อ่า ช่วงทายเกมเนี่ยจะมาแบบว่าเหมือนก็มันเป็นเหมือนการ ถ้าสำหรับเฮียนะ เฮียใช้ศัพท์ว่ามันเหมือนมันล้างไพ่อะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ ล้างเขาอะ เออ แล้วก็จะมีแบบว่าช่วงแบบเนี้ยไพ่มันจะเริ่มยาก
No more bets.
อ่ะ ลองจากสังเกตดูนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูกัน อ่า ทุกอย่างต้องผ่านการพิสูจน์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นทฤษฎีไหนก็แล้วแต่นะ บอกเลยว่าทุกอย่างคือต้องพิสูจน์เท่านั้นเห็นไหมเฮียมาปิงปอง เกมนี้เฮียบวกครับ เกมหน้าเดินปิงปองต่อนะครับ ทุกทฤษฎีทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าแค่ดูแล้ว ดูแล้วปล่อยผ่าน คุณลองวิเคราะห์ด้วยเลยครับ คำพูดบางอย่าง คือตอนนี้แน่นอนครับ ทำไมเฮียถึงแนะนำให้เล่นเว็บที่เฮียเล่น เพราะอะไรช่วงนี้นะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจ แน่นอนเว็บที่เฮียเล่น เฮียเล่นกับเว็บโดยตรง เฮียเล่นกับเว็บโดยตรง แน่นอนครับ คุณไม่ได้ผ่านการ
No more bets.
ต้องไปผ่านกลางเอเย่น ไม่ต้องผ่านกลางเอเจนต์เข้าใจไหม คุณสามารถเล่นแล้ว ถอนได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงครับ เฮียการันตีการเงินให้ เออ อ่ะ ตอนนี้นี่ครับ บวกมาอีกแล้ว บวกมาอีกไม้แล้ว หาเงินตอนนี้เฮียจะกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เกมนี้ขอกดครับ สี่พัน บาทฮะ อย่าเพิ่งไปโลภครับ เดินตาม pattern เราไปก่อนฮะ เราเดินเดินตาม pattern เราไปก่อน เรามี pattern เท่าไหร่เดินตามไปก่อนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคุณทบเนี่ย คุณจะไม่ต้องเหนื่อยตาม คุณทบ คุณทบเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไป แต่การเล่นแบบนี้อย่างที่บอกนะครับว่ากำไรมันอาจจะดูไม่ได้เยอะ ไม่ ได้ดูแบบเวอร์วังนะฮะ
No more bets.
แต่ว่าคุณมีเป้าหมายและคุณสามารถเข้าถึงเป้าหมายง่ายที่สุดโดยการเล่นแบบทบ เฮียจะสังเกตไหมฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิดีโอเฮียเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบทบทั้งนั้น และดู pattern ไพ่นะครับที่เฮียอ่านมาขาดไหม ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ช่วงที่เฮียพูดก็คือทรงไพ่เปลี่ยนเนี่ยจะเห็นได้อย่างเริ่มบ่งบอกและและอย่างชัดเจนเลยคือทายเกมมา แล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ามังกรตัดนิดนึงใช่ไหมมันทรงไพ่ไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็มีทายเกมมาเนี้ยยิ่งเด่นเลย ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ เดินต่อนะครับ ตอนนี้เราต้องการอีกแค่ สองพัน แต่เราจะเดินเท่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวเศษไม่เป็นไรที่มันมากกว่าเดิม มากกว่าเดิมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เออ เนี่ยเดินกันง่ายๆเลยครับ เจอจังหวะไพ่ดี
No more bets.
ไพ่ไม่ได้ยาก มันไม่ได้วิ่งแบบมั่ว ทรงไพ่อย่างนี้ถือว่าสบายนะครับ และถ้าสังเกตกันสังเกตกันดีๆนะ ช่วงนี้เฮียจะเล่นเฉพาะห้องหนึ่งห้องสอง ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เฮียบีบตัวเฮียเองนะครับ ให้มาเล่นในห้องที่มันว่าเป็นไฟบังคับ แต่ถ้าจริงๆแล้ว ลองดูนะฮะว่า คุณอยากเล่นห้องที่มันง่ายหรือยาก ส่วนใหญ่ไพ่ที่ยังง่ายนะครับ คือช่วงมาที่ว่าเป็นไพ่ช่วงปิงปอง ช่วงปิงปองคือคุณอยู่ทับ คุณอยู่ทบอาจจะทบสีเดิมก่อนก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าจังหวะไพ่ตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขาไพ่เริ่มจะเปลี่ยนอีกครั้งฮะ ลองกดตามไปก่อนนะครับ สถิติเก่า ลองกดตามสถิติเก่านะครับ คือแดงสามเกม ลอง ขึ้นไปดูฮะ
No more bets.
เปิดหน้าหกเกมแรกนะครับ ใบแรก เขาเปิดสามขอหกแต้มฮะ โอเค ยืนหกแต้มไว้สวยๆครับ อ่า ถึงเป้าแล้วเท่านี้เอง เห็นไหมเล่นง่ายไหมครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ การเล่นพวกนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้ครับ เฮียขอสรุปเลยแล้วกัน ตอนเนี้ย เฮียมามีทุน สามหมื่น นะครับ เฮียเดินสามหางแน่นอนครับ สามหางอาจจะดูยังไม่ play safe เท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะ สามหางมันก็ได้เงินไว มันได้เงินเขาเรียกอะไรนะ มันได้กำไรตามเป้าเราไวกว่าสี่หาง เพราะว่าจากถ้าเล่นสี่หางเนี่ยเราเดินไม้ละ สองพัน เราต้องบวกถึงเกือบสิบไม้เลยนะ ถึงจะได้เงิน สามหมื่น ไม่ใช่เกือบสิบสิ เออ เพราะว่ามันต้องสิบกว่าไม้ที่เพราะว่าเราเล่นตอนทุนสามหมื่นเนี่ยไม่ได้เล่นทุน หนึ่งหมื่นต้องเล่นทุนสามหมื่นอย่างเงี้ย คุณลองคิดดิคุณต้องบวกกี่ไม้คุณถึงจะชนะ และในขณะที่คุณจะเดินไปถึงเป้าหมายอะโอกาสที่คุณจะเสียก็มีเฮียเลยลดขั้นตอนลงมาแต่แน่นอนครับบางทีจังหวะไพ่มันยากเล่นสี่หางก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลือกเอาแล้วแต่นะครับว่าคุณจะเล่นแบบไหนแต่การเล่นไพ่ไร้รูปแบบไม่ใช่ว่าผิดแต่คุณจะต้องมีประสบการณ์การเล่นคุณอาจจะมีทุนเยอะหน่อยอาจจะทบแบบที่เฮียทำในวันก่อน ที่บวกไปแสนสามแล้วก็เหลือแสนหนึ่งใช่ไหมอันเนี้ยลองดูนะครับมันเป็นเรื่องของจังหวะด้วยบางที timing เราเข้าไปไพ่มันเปลี่ยนไพ่หน้าเปลี่ยนอย่างเงี้ย เราต้องดูให้ดีครับวันนี้ปื้อสายเปย์สอนกันง่ายๆครับไม่ต้องอะไรเลยเอาพื้นฐานมาแล้วสอนดูจังหวะไพ่เปลี่ยนแค่นั้นเองทุกอย่างมันง่ายหมดนะครับคุณต้องดูวิธีคิดของคุณก่อนว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงคุณเล่นยังไงคุณมีวินัยมากน้อยแค่ไหนในการหาเงินทางด้านนี้แน่นอนครับบาคาร่ามันคือการพนัน แต่เราเล่นยังไงให้เราได้เปรียบอันนี้เฮียสอนมาเสมอนะครับเราเล่นยังไงให้เราได้เปรียบโต๊ะวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันใครอยากได้เว็บป้องคนปลอดภัยนะครับ เออก็กดเข้ามาใน ไลน์ แอดเฮียได้เลยฮะทักเข้ามาใครอยากได้ ตัวกลุ่มช่วยนำเล่นเฮียมีนำทุกวันนะครับ วันละ สามถึงสี่ รอบอันนี้แล้วแต่ถ้าว่างนะครับแต่ปกติใหญ่ๆส่วนหลักหลักๆเลยจะมีวันละสองรอบแน่นอน ฝากกันนิดนึงสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับเอาตรงนี้ไปปรับใช้แล้วช่วยกันกดไลค์นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียปื๊ดหน่อยเฮียปื๊ดเองก็ พยายามเต็มที่นะครับอยากช่วยทุกคนอยากเห็นทุกคนได้รายได้ และอยากให้ให้ได้กันแบบมั่นคงด้วยนะครับอย่าไปโดนเอเจนต์บิด ช่วงนี้มีหลายคนทักมาหลังไมค์ มีแม้กระทั่งตอนนี้นะครับเอาแบงก์กาโม่ปลอมมึงคิดได้ยังไงมึงทำได้ยังไง เอามาหลอกให้คนไปสมัครแล้วก็คือพอได้เงินปุ๊บเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันไม่โอนเงินคืนให้ครับ แค่นั้นเองอันนี้ฝากด้วยนิดนึงเวลาเล่นอะไรคุณต้องไว้ใจได้ด้วยนะครับดูเช็คที่มาแหล่งเครดิตให้ดีเฮียอยู่ในวงการนี้นะครับ ไลน์ แอดเฮียเปิดมากี่ปีลองไปเช็คกันได้นะตอนนี้ อ่าฝากด้วยอีกนิดอีกนิดนึงนะครับ ไลน์ แอดของเฮียเป็น ไลน์สำรองนะครับใครที่อยากได้ ไลน์ แอดจริงทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าเฮียอยากได้ ไลน์ แอดจริงครับก็อันนี้เฮียเฮียเฮีย save ตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ ไลน์ แอดเฮีย มันเหมือนทำท่าจะบินแล้วก็โอเคตามนี้แล้วกันใครอยากติดตามก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปครับวันนี้ปื๊ดสายเปย์ต้องลาแล้วจ้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีจ้า